ครับก็ผ่านไปสำหรับ 7 6 คู่ในวันนี้นะครับ
ครับ
พรุ่งนี้ยังมีอีก 3 คู่นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์
ครับ ครับ
ฮัลซิตี้พบสโต๊กและซันเดอร์แลนด์พบแมนยูไนเต็ด
ครับแล้วก็บิ๊กแมตช์ในคืนวันจันทร์นะครับแมนซิตี้พบลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ ครับก็เป็นแชมป์กับรองแชมป์จากฤดูกาลที่แล้วที่จะเจอกันนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลวันจันทร์บุกไปเยือนแมนซิตี้และวันอาทิตย์สุดสัปดาห์หน้าซึ่งจะเป็นนัดที่ 3 ของฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลจะต้องบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์
และอาจจะมีนักเตะใหม่ด้วยนะครับ
ก็ ครับนั่นก็คือมาริโอบาโลเตลลี่
ครับบอกว่าจะเซ็นสัญญากันในวันอังคารนะครับ
ครับ ก็ ช่อง 3 เราจะถ่ายทอดสดเกมในสุดสัปดาห์หน้านะครับนัดที่ 3 ของฤดูกาลนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดไวท์ฮาร์ทเลนพบกับลิเวอร์พูลในเวลา
ครับ
1 ทุ่มครึ่งนะครับช่อง
ครับ
3 จะเข้าสู่การถ่ายทอดสดในเวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีโดยต้องเรียนต่อทุกท่านนะครับว่าวันนี้เราออกอากาศทางช่อง
ครับ
3 Original และช่อง 3 HD แต่เกมระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูลจะออกอากาศทางช่อง
ครับ
3 SD นะครับแฟนๆก็ติดตามชมกันได้ทางช่อง
ครับ
3 SD นะครับ
ครับ
สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับช่วงสุดท้ายต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดนะครับ AIS Garnier Men Turbo Light Duo Foam ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย Rexona Men แชมพู Clear Men Pond's Men Energy Charge มิดโกน Gillette Mach 3 Honda และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ครับสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับผมสาธิตเกลือกุลคุณสมศักดิ์สงวนทรัพย์ทีมงานของช่อง
ครับ
3 ทั้งหมดลาไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์สุดสัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วุ่นวายจิตใจ ต้องคิดมากมาย ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร